สวัสดีครับผมจาก Get Import ครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับเป็นรถบรรทุกของไฟฟ้า 100% นะครับผมตัวนี้ใช้เสียบไฟปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับผมนะฮะก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถบรรทุกได้ถึง800กิโลนะครับผมนะเรามาเริ่มกันที่ความกว้างของกระบะนะครับนี่เป็นกระบะเหล็กนะครับผม นะฮะความกว้างอยู่ที่70เซนนะครับผมส่วนความยาวอยู่ที่120เซนนะครับผม ตัวนี้นะครับบรรทุกของได้ถึง800กิโลนะครับผม เรามาดูที่นั่งนี้นะครับผมที่นั่งตัวนี้นะครับนะฮะตัวนี้คือเดินหน้านะครับส่วนถ้าเผื่อต้องการพื้นที่ในการบรรทุกนะครับเราสามารถที่จะถอดที่นั่งออกมานะครับแล้วก็มาเสียบ ด้านหน้าแทนนะครับผมนี่ครับง่ายๆครับผม นี่นะครับผมนะฮะแล้วก็ หมุนแฮนด์นะครับในการบรรทุกนะครับนะฮะมาเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่เพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกเห็นไหมครับผม ครับง่ายมากนะครับผมตัวนี้นะครับผม ครับแล้วก็นะครับเรามาดูตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับเบรกนะครับผมเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับ เบรกเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็ตัวสีเขียวนี้คือแตรนะครับบีบแตรนะครับผม ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้นะครับเป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะครับนี่เดินหน้านี่ถอยหลังนะครับส่วนตัวล่างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับความเร็วต่ำความเร็วปานกลางความเร็วสูงนะครับผมมีสวิตช์ให้เลือกนะครับผมตัวนี้สวิตช์กุญแจ นะครับนี่ครับมีตำแหน่งนะครับในเรื่องของระดับแบตเตอรี่ให้ชมนะครับผม แล้วก็บิดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเปิดไฟหน้านะครับผม นะครับ นี่ครับใช้ง่ายนะครับผมนะครับ นะฮะปิดนะครับปิด เปิดใช้งาน เปิดไฟหน้า ครับแค่นี้เองครับง่ายๆครับผมนะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับคล้ายๆเกียร์ low เกียร์ high นะครับถ้าตัวนี้ก็คือความเร็วต่ำนะครับสำหรับในการปีนเนินนะครับผมเนินทางชันต่างๆนะครับส่วนนี้ก็คือความเร็วนะครับผมเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผมนะฮะเกียร์จะมี2ระดับนี้นะครับ ใช้ง่ายเลยทีเดียวนะครับผม มาดูที่ชาร์จครับผม ที่ชาร์จก็นี่ครับเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ นะครับผมนี่ฮะ นะครับอันนี้ก็เสียบไฟบ้านนะครับผม นะครับเสียบไฟบ้านนะครับตัวนี้ก็ มาเสียบชาร์จตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผมนี่ครับที่ชาร์จ นะครับเสียบชาร์จเข้าไปนั่นเองครับผม นี่นะครับเสียบชาร์จอย่างนี้ครับอันนี้ก็ไปเสียบไฟบ้านนะครับผมนะครับตอนนี้ก็จะมี นะครับตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นหลอดนะครับผม LED ตัวนี้ก็เวลาเสียบชาร์จก็จะขึ้นสีแดงนะครับพอเต็มมันจะขึ้นเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับเราก็สังเกตตรงหลอด LED ตัวนี้นะครับผมนะครับนี่ฮะง่ายๆครับผม นี่ครับผม นะครับสนใจนะครับในการสั่งซื้อก็ ID Line นะครับผม ATV 123นะครับ ID Line ATV 123หรือเบอร์โทร 0933265790 นะครับผมทักเข้ามาสั่งได้เลยนะครับขอบคุณครับ